ายกันที่โต๊ะทำงานนะครับ ขออนุญาตทักทายเพื่อนๆเด้อครับ รอบนี้ครับมาใน ตรงที่ทำงานนะครับ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีนะครับ ทักทายเพื่อนๆรอบบ่ายๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตทักทายเพื่อนๆนะครับ รอบบ่ายอีกรอบครับ ตัดงานไปด้วยนะครับ สวัสดีเด้อพี่น้อง ทักทายพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มารอบนี้มาตัดงานเด้อพี่น้องนะครับ <coughs> สองรอบก่อนอยู่สวนนะครับ รอบนี้ เข้าในบ้านแล้วครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับทักทายเพื่อนๆตัดงานไปด้วยนะครับ ขออนุญาตพาเพื่อนๆทำงานนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณโดมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณโดมครับ <coughs> ขอบคุณนะครับ <laughs> มาอีกรอบแล้วครับ <laughs> รอบบ่ายครับรอบบ่าย ขออีกสักรอบนะครับขออีกสักรอบครับไม่นานครับ ทักทายเพื่อนๆรอบบ่ายเนาะ พอดีวันนี้มีโอกาสเข้ามาทำงานในบ้านด้วยนะครับ ก็เลยได้เห็นบรรยากาศการทำงานนะครับ บ้านช่างอาจจะรกๆหน่อยนะครับ <laughs> อาจจะไม่สะอาดตานะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณคุณโดมเด้อนะครับ เจ้าบุญเติมโดมชาชานะครับ โดมไลฟ์สดช่วงไหนบ้างครับ แจ้งได้นะ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณคุณโดมมากๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีไอซิงครับ สวัสดีครับ สวัสดีไอซิงเด้อครับผม สวัสดีครับ <laughs> มาหลายรอบเลยเด้อไอซิงครับ <laughs> ขอบคุณหลายครับ มาบ่โดนนะครับ เอาประมาณ ยี่สิบ นาทีเนาะ ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีนี่แหละครับ ขอบคุณไอซิงเด้อครับผม ขอบพระคุณมากๆครับ ได้หยังกินข้าวเที่ยงเนาะไอ้ซิงครับ ทางพี่บ่ทันได้กินครับ <laughs> กำลังเตรียมอาหารครับ กินข้าวเที่ยงบ่ายครับ กินข้าวรอบบ่ายเลยนะครับ ซิ่งแล้วมาขัวหนู <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าผัดหมี่ผัดไทย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ผัดไทยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเด้อครับผม สวนป่ามาทักทายรอบบ่ายครับ สวนป่ามาทักทายรอบบ่ายนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณเด้อ กำลังตัดงานอยู่ครับ กลางวันมาทักทายเพื่อนๆทดสอบนะครับ ปกติแก ปกติผมจะไลฟ์ช่วงสองทุ่มนะครับ แต่ช่วงนี้เขาบอกว่าลองมาทดสอบไลฟ์ อ่า สั้นๆดูช่วงกลางวันนะครับ ก็เลยมาทดสอบดูครับ <laughs> เพื่อมันโอเคนะครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณไอซิ่งนะครับ ขอบคุณคุณผัดไทยนะครับ ผัดหมี่ผัดไทย แล้วก็ขอบคุณนะครับ คุณโดมน้ำเด้อครับผม ขอบคุณคุณโดมนะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ เป็นไรก่อนไปกินข้าวเที่ยงอีกสัก รอบนึงนะครับ <laughs> ตอนนี้กำลังเตรียมอาหารอยู่นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆทุกคนเด้อนะครับ <coughs> สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายกับสวนป่าได้นะครับ โฟมฟาง สวัสดีครับ โฟมฟางครับ สวัสดีครับ โฟมฟาง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ น้องมาแล้วครับผม ยินดีต้อนรับครับผม มาอีกรอบแล้ว <laughs> ขอบคุณหลายๆ ก่อนกินข้าวเที่ยงด้วยนี่ ก่อนกินข้าวครับ กำลังทำกับข้าวอยู่นะครับ นะ ไล่ก่อนกินข้าวนะฮะ จักรอบหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นเขาเจอกันอีกรอบนะครับ ตอนสองทุ่มนะฮะ หนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มประมาณนั้นครับ เขาเจอกันอีกรอบ ขอบพระคุณหลายๆครับ ขอบพระคุณทุกแรงสนับสนุนนะครับ จัดไปค่ะครับผม ขอบคุณครับ ของผมฟังเดี๋ยวผมไปย้อนหลังเด้อ ผัดไทยสวัสดีค่ะ ทักทายกันด้วยครับเด้อพี่น้องครับ ทักทายกันได้เนาะ มีแต่เพื่อนๆกันนะ <laughs> มีแต่พี่น้องเนาะที่รู้จักกัน สวัสดีรอบห้องค่ะ จากผมฟางแฟมิลี่เด้อ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่มาให้กำลังใจเนาะ ที่มาเปิดตาให้ ขอบพระคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ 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 ตัดผ้าอะไรคะ อ๋อ เป็นเสื้อเชิ้ตครับ เป็นเสื้อเชิ้ตครับผม ตัดเสื้อเชิ้ตนะครับ ตัดชุดครับ ใช่ เป็นเสื้อเชิ้ตอย่างเดียวครับ ตัวอย่างเชิ้ตจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นเสื้อแบบนี้ครับ ตัวนี้อาจจะเก่าหน่อยนะ <laughs> แต่ว่าเป็นรูปทรงแบบนี้ครับ เป็นเสื้อเชิ้ตใส่ทำงานนี่ครับ เสื้อเชิ้ตครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เริ่มสามจานครับผม <laughs> ขอบคุณครับ อันนี้เป็นไลฟ์ที่สามแล้วนะครับ <laughs> จะทำสถิติเหมือนคุณพัชชาครับ จะเอาสิบครั้ง <laughs> ไม่เอาเยอะขนาดนั้นหรอกครับ เดี๋ยวมีรอบเย็นอีกรอบนะครับ มีรอบเย็นอีกรอบก็พอนะครับ วันนี้ครับ สามสี่รอบก็พอเนาะ เป็นยังไงบ้างครับยังยังปังอยู่ไหมครับ ยังถูกดันอยู่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณพัชชานะครับคุณพัชรินก็มาเลิฟสี่ครับผมขอบคุณครับ ขอบพระคุณเด้อครับผมขอบคุณนะครับ อ๋อวันนี้ดันดันไม่เยอะใช่ไหมแต่ก็จะสู้ต่ออืมนะครับเนาะโอเคครับตัดส่งหรือตัด สั่งตัดครับอ๋อนี่เป็นเป็น ลูกค้าเขาจะให้ไซส์มาครับเป็น เป็นตัดส่งลูกค้าครับ ลูกค้าเขาจะให้ไซส์มาแล้วก็ให้ผ้ามาครับ ทีนี้ก็ให้ช่างเย็บเย็บเป็นตัวครับ เซ็ตเป็นตัวเลยครับจังค่อยส่งเนาะ เสร็จเป็นตัวค่อยส่งนะครับ ได้นิดหน่อยก็เอารวมๆกันใช่ไหม <laughs> ครับผมขอบคุณครับ <laughs> อันนี้อันนี้มันเป็นงานเก่าครับมันเป็นงานที่ แต่ก่อนทำอยู่ที่กรุงเทพนะก็ตั้งแต่นู่นแหละครับตั้งแต่ช่วงอายุยี่สิบกว่าครับ ไปทำงานที่กรุงเทพก็ไปทำงานนี่แหละครับ ตอนแรกก็เป็นเด็กวิ่งของครับแล้วก็ฝึกเอาฝึกไปฝึกมาเป็นนะครับ เป็นช่างตัด <laughs> ที่นี่ก็พอกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่า ผมเนี่ยทำหลายอย่างจริงๆแล้วก็ทำอย่างเดียวก็คือตัดผ้านี่แหละ แต่มาอยู่บ้านก็คือมันมีงานเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็เลยได้ทำหลายอย่าง <laughs> เลี้ยงงัวก็เลี้ยง <laughs> เฮ็ดเกษตรก็เฮ็ดนะครับ เป็นคือคนดูไปเลยนะครับเป็นเหมือนเป็นเหมือนคนขยันนะ <laughs> แต่จริงๆนะ บ่ได้หลายปานนั้นนะครับ นะครับเนาะแต่ก็มาอยู่ในพื้นที่มันก็ต้องทำเยอะนะฮะ มีเห็นไหมครับทำสวนนะเมื่อกี้ไปทำสวนทำแปลงผักเสร็จแล้ว ดันดันใช่ไหม <laughs> บอกเพิ่นมาดันเนี่ย <laughs> นะครับเนาะมันจะได้ผ่านฉลุยเนาะก็เหลืออีกไม่เยอะครับเหลืออีกสี่ร้อยกว่าชั่วโมงเนาะเอ้ยสามร้อยกว่านะครับ นะ สามพันหก สามพันหกร้อยแปดชั่วโมงเนาะ ใช่ใช่แมน ก็มาอยู่บ้านเรานั่นแหละนะครับแบบมันได้เห็นหลายอย่างเนาะ <laughs> ใช่ครับมีคอนเทนต์เกี่ยวกับนี่แหละเกี่ยวคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่อง อะไรนะคอนเทนต์ ก็อยู่กับสวนเนี่ยนะครับ สองร้อยกว่าใช่ไหม ไม่ใช่ครับสาม สามร้อยกว่าครับ สามพันหกร้อย น่าจะสามพัน สามพันหกร้อยแปดครับ วันนี้ก็คงขยับอีกนะครับ สามพันหกร้อยแปด ก็ถ้ามันถึง สามพันเจ็ดร้อย ก็จะเหลือสามร้อยถ้วน นะครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณมากๆครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ นี่ก่อนไปตรงนี้ก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำคลิปสอนตอนตัดเสื้อผ้าด้วยใช่ไหม อ่าได้ได้ครับ เอ่อเคยทำไว้คลิปหนึ่งเนาะเดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่ครับเดี๋ยวต้องหาคนมาเดี๋ยวต้องหาคนมาถ่ายก่อน <laughs> มันมีคนถ่ายให้ครับมันต้องแบบเวลาเราตัดไปเนาะต้องมีคนถ่ายเลือกเอามุมสวยๆนะครับมันถึงจะได้เนาะอันนี้ ตัดเอาเองถ่ายเองมันมันบ่เห็นนะครับ <laughs> มันไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวให้ลูกชายมาซะก่อนครับ เดี๋ยวลูกชายมาเดี๋ยวให้มันถ่ายให้สักคลิปหนึ่ง ผมตัดไปมันให้มันเลือกถ่ายเอา ขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อนะ ให้คุณภรรยาถ่ายให้ <laughs> ภรรยาภรรยาเพิ่นถ่ายบ่ค่อยเป็นนะแต่ว่าสิฝึกเพิ่นอยู่ดอก <laughs> นะครับ เราบ่เก่งเรื่องอันนี้ปานใดนะครับ ฝึกฝึกค่ะใช่ไหมอืมเดี๋ยวให้เพิ่นลองเบิ่งอยู่ครับ เดี๋ยวจะให้เพิ่นลองอยู่ พี่สวนป่าไลฟ์รอบละยี่สิบห้าใช่ครับใช่ครับเอายี่เอายี่สิบห้านาทีครับเอาหน่อยนี้ <laughs> ได้แล้วตัวนี้ <laughs> ลืมเบิ่งขอโทษหลายๆด้วยครับเด้อนะได้ยี่สิบห้านาทีแล้วเนาะ บัดนี้สิได้ลงได้บัดเดี๋ยวต้องเผื่อไปจักหน่อยครับนะถ้ายี่สิบห้าก็เราเผื่อสักสามนาทีครับเนาะเอายี่เอายี่สิบแปดครับ เพราะว่ามันอัน เมื่อนั้นเอายี่เอายี่สิบห้าเป๊ะพอไปอัพพอไปอัพโหลดแล้วมันเหลือยี่สิบสี่กว่านะ <laughs> ขอบคุณครับลืมเบิ่งเวลาเนาะ คือเร็วถึงยี่สิบห้านาทีแป๊บเดียวเนาะ โอ้ยนะแป๊บเดียวเอง ขอโทษหลายๆนะลืมเบิ่งเวลาได้เวลาแล้ว <laughs> เผื่อนิดหน่อยใช่ครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวจะไปหากินข้าวคือกันครับ เดี๋ยวมื้อหน้าจะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับจะทำคลิปตัดเสื้อผ้าให้ดูเนาะสักคลิปหนึ่ง เดี๋ยวจะฝึกตากล้องก่อนครับเดี๋ยวฝึกคนถ่าย คนถ่ายซะก่อนนะครับต้องฝึกซะก่อนฝึกทุกอย่าง <laughs> ยังแป๊บเดียวใช่ไหมสิบสิบห้านาที <laughs> นะครับ เราพูดห้านาทีสิบนาที <laughs> นะครับเนาะ ครับผมครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณโฟมฟางเด้อนะครับขอบคุณโฟมฟางเฟมิลี่นะครับขอบคุณนะคุณพัชชานะครับขอบคุณไอซิ่งนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจครับเมื่อกี้ครับ ขอบคุณเด้อครับผมครับผมผู้ใดเนี่ยแหละฮะ นะ ขอบคุณหลายๆครับเมื่อกี้ครับมีหลายๆคนเนาะ สวัสดีครับขอบคุณคุณผัดไทยด้วยเด้อพี่ผัดไทยด้วยเนาะ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณไอซิ่งขอบคุณคุณโดมนะฮะ ขอบคุณหลายๆครับ นะรอบนี้ก็มีแต่พี่แต่น้องเฮาเนาะนะเพลินเวลาไลฟ์ใช่ไหมนะบางทีพูด <laughs> ไม่พูดเลย <laughs> แป๊บเดียวนะครับเนาะแป๊บเดียวมันมันจบเลยแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวเร็วมาก นี่ว่าจะเอายี่สิบห้านาทีตอนนี้ได้ยี่สิบเจ็ดกำลังยี่สิบแปดแล้ว ครับขอบคุณหลายครับขอบคุณเด้อครับผมขอบคุณหลายเดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันใหม่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอีกทีก็คงจะเป็นรอบเย็นครับนะครับเนาะเดี๋ยวจะแบ่งเวลาไปให้คลิปบ้างกำลังจะคลิปเอาลงคลิปครับ <laughs> เดี๋ยวตอนสัก ช่วงบ่ายสามมันจะลงคลิปอีกสักคลิปหนึ่งนะครับเตรียมคลิปไว้แล้วครับ ครับผมขอบคุณเด้อครับเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวเจอกันช่วงปุ่นนะครับรอบหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะครับมื้อนี้ อาจจะคืนเร็วอยู่บ่จักมื้อนี้ <laughs> เพื่อเวลาจักหน่อยนะมันจังได้โดนเนาะยังมื้อแลงคุยกันม่วนๆครับผมสวัสดีครับไปแล้ว ขอบคุณนะครับไปแล้วเด้อ ขอบคุณครับ